สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า <coughs> บรรยากาศวันนี้ก็ มืด ก็มีโอกาสก็จะได้มารีวิวรถไถคูโบต้าสิบห้าแรง ซึ่ง เป็นรถเก่านอก ของญี่ปุ่น <coughs> ซึ่งใครก็ ซึ่ง มีคนจะสนใจก็ทักมา เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้นะครับ ท้ายคลิป เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดู ช่วงนี้อากาศเย็น โอเค เรื่อง ติดง่าย ส่วนของแถมเราก็ ก็จะเป็นฐานสี่นะครับ วันนี้ก็ ฟ้ามืด สงสัยคงจะตกอีกแล้ว วัวเริ่มเจ็บท้องแล้วใกล้จะคลอด <coughs> เมื่อคืนนี้ร้องทั้งคืน สงสัยวัวจะเจ็บท้อง ซึ่งเป็นวัวพื้นเมือง ตัวเล็ก ครับวันนี้ไม่มีอะไรมากก็ จะมารีวิวบรรยากาศทางใต้ให้บ้านเราดู ครับกราบสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ